แล้ว มาคนเดียววันเนี้ย
เราจะให้มากับใครอ่ะ
ก็ พี่พีทไง
ไม่ได้คุยกันแล้ว
เหรอ จริงดิ
แล้วนี่ เตอร์มากับใครอ่ะ
วันนี้งานเพื่อนอ่ะก็เลยฉายเดียว นี่ อ้วนขึ้นบ้างปะเนี่ย
บ้า ก็ เท่าเดิมแหละ
คิดถึงว่ะ ขอกอดทีได้เปล่า
เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน รู้บ้างไหม
รู้ไหมว่าฉันคิดถึงแกมากอะ
คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไร น้ำตามันยังไหล ออกมา
วินาทีนั้น เหมือนทุกอย่างพังทลายลงหมดเลยค่ะ ที่เราพยายามจะหนี ที่เราพยายามจะลืม กำแพงที่เราสร้างขึ้นมา มันหายไปต่อหน้าต่อตาเลย